เทส เครื่องเซตทำลูกชิ้นนะครับผม ของคุณภัควัฒน์ปราบชนะนะครับผม นี่เป็นเซตทำลูกชิ้นที่ลูกค้าสั่งมานะครับ สามเครื่องนะครับผม มีเครื่องสับผสมนะครับเครื่องปั้นลูกชิ้นแล้วก็ เครื่องบดหมูนะครับผม มาดูเครื่องแรกก่อนครับเครื่องสับผสมนะครับผม ใบมีดสะอาด คมเลยนะครับผมคมๆเลยนะครับ ใบมีดนี้ตรวจสอบแล้วนะครับผมว่าใช้งานปกตินะครับผม โอเคครับผม ลอง เปิดเครื่องสับผสมนะครับ นี่ครับผม ก็จะทำงานประมาณนี้นะครับผม โอเคครับปิดเครื่องเลยครับ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องปั้นลูกชิ้นนะครับผม นี่นะครับผม เครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ เช็คตรวจสอบ คิว ซี แล้วเหมือนกันนะครับผม ผ่านนะครับผม โอเคครับผมลองเปิดเครื่องเลยครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผมต่อไปเป็นเครื่อง บดหมูนะครับผม นี่ก็จะเป็นของที่แถมมาให้นะครับ รังผึ้งสองรัง ใบมีดมีติดติดกับหัวอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งอันนะครับผม ใบมีดด้วยนะครับอีกหนึ่งอัน นี่นะครับผม คิว ซี แล้วเหมือนกันครับผ่านครับผมตรวจสอบแล้ว โอเคครับผมลองเปิดเครื่องเลยครับ ลองถอยหลังครับผมเครื่องนี้ถอยหลังได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผมทั้งสามเครื่องก็พร้อมจัดส่งแล้วครับ